สวัสดีครับผม พบพ้อบ่าวก๊อฟหนุ่มสกลคนสว่าง คือเก่าเนาะครับเนาะ บ่ได้พบพ้อกันโดนตามเคยครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผมเนาะ ก็ยินดีต้อนรับครับ เข้าบ้านหนุ่มสกลคนสว่างเนาะครับ เพื่อสิมีแต่ละคลิปได้ โอ้ เวลายากหลายครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ชาวยูทูบทุกๆ ท่านครับผม มื้อนี้ก็มาไถไฮ่ครับเนาะ กับคู่ใจแล้วครับผม L4018 ตามเคยนะครับเนาะ นี่ก็เลียนร่องไว้แล้วครับ ยาวเยียดพุ้นเลยแล้วครับเนาะ การไถเนาะครับเนาะ มื้อนี้เคล็ดลับสิมาบอกครับ สำหรับมือใหม่เนาะ อยากไถไว ไถคล่องงานใหญ่ๆ จังซี้ ไถชั่วโมงหนึ่งก็แล้วครับนี่เนาะ ไถแบบใดเนาะครับเนาะ ระบบแรกครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ เข้ามาติดตามรับชมหนุ่มสกลคนสว่างครับผมเนาะ ขั้นตอนแรกเขาก็ตามเคยแล้วครับ เช็ครถเช็คลาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เขาก็ตั้งพงตั้งผานให้ได้มาตรฐานตามเคยเนาะครับเนาะ ผานแรกอยู่ระหว่างกลาง ผานหลังระหว่างขอบล้อทั้งนั้นเนาะครับเนาะ บักขี้เมานี่เขาปรับเอาเด้อครับเด้อ บักขี้เมานี่คัดท้ายนี่ ปรับเอาใส่หน้างานหน้าดินเขาเอาครับผมเนาะ บาดนี้สิไถเกียร์ใดไว้เนาะครับเนาะ มือใหม่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ สิบอกเด้อครับเด้อ เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่สิพัฒนาการขับรถไถของเฮา ฝีมือของเฮาขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ถามเลยครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ เพิ่นเคยขับรถไถว่า เออ อ้ายไถจังใด เกียร์ใดมันเร็ว เกียร์ใดทำงานทำเวลาได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมาบอกเป็นความรู้หน่อยๆ เนาะครับเนาะ ไถเกียร์ใด ความเร็ว ลดการชั่วโมงการไถลงได้หลายครับ เติบครับผม ครั้งแรกแล้วครับเนาะ นำไปเลยครับ เกียร์กระต่ายครับผม ใส่เลย เกียร์กระต่ายครับ เฮามักเร็วมักช้าขึ้นอยู่นี่ครับพี่ เกียร์ตัวนี้ครับบัดนี้ เฮามักสอง มักสี่ มักสาม รถแฮงก็มักสาม มักสี่ไปเนาะครับเนาะ ใส่ไปโลดครับดิ แต่ว่าการไถไฮ่แบบบ่มีตอจังซี้เนาะครับเนาะ แนะนำครับผม แนะนำใส่เกียร์กระต่ายครับ ลงเกียร์กระต่ายไปเลยนะครับ มันสิทำเวลาเฮาได้ครับผมเนาะ เกิดว่างานเหมางานหยังจังซี้ งานใหญ่ๆ งานเหมาจังซี้เนาะครับเนาะ เฮาก็ไถ เฮาสิกำหนดเวลาได้เลยครับ ไถกะพอดีครับ ฝนตกใหม่ๆ เนาะ ฝนตกใหม่ซุ่มๆ พอบ่ไง พอเฮาไถเนาะ ผมก็เบิกร่องมาแล้วครับเนาะ ผ่ากลางก่อนเลยครับ โครงการว่าสิปลูกหญ้าว่าซั่นครับเนาะ พื้นที่หม่องนี้ครับผม จังใดสิไถเร็วไถจังใดก็มาเบิ่งนะครับเด้อ กะนี่แหละครับ แนะนำใส่เกียร์กระต่ายบ่สองกับสามแล้วครับ มักแบบใดครับ เหยียบเอาครับบัดนี้ มันสิไวทำเวลาเฮาได้เนาะครับเนาะ การไถนะครับ แม่นเบิดแล้วครับนี่ เป็นเดินลงไปอยู่นี่ครับ โอ้ย แม่น 6-7 ไร่อยู่บ่ คือจักไร่ไป 10 ไร่อยู่บ่นี่เนาะครับเนาะ ไถเนี่ย เอาครับ สิพาไถเลยเนาะครับเนาะ บัดนี้ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆ ครับ ไถ นี่ครับผม ถ้าเขาตั้งได้เห็นไหมครับรถสีบ่เป๋เลยครับมันปากลงแบบนี้เลย สีได้การเลยครับ ตรงลิฟต์ครับผมเมืองแนวเนาะครับ เนี่ย ปากลงนี่ตรงลิฟต์เลยครับ ขัดท้ายเขา นะครับเนาะตั้งให้ได้ครับ นี่แหละครับประมาณนี้ หรือว่ามันกดแห้งนะครับมันกดแห้งเขาก็ค่ายขึ้นครับผม ใส่เกียร์สองกระต่ายนะครับเด้อ แล้วแต่กำลังรถครับ เกียร์สองกระต่ายนี่ไถดีไถเร็วทำเวลาได้เนาะครับเนาะ ไปครับผม ไปครับ สบายสบายครับผมเบิ้งเร่งรถบ่ครับ มักเร็วก็เหยียบเร็วครับผม คัดท้ายเขาอยู่ตรงเล็บเลยครับ ต้องห่วงนะครับ ครับ เอาไถง่าย ไถง่ายสบายสบายครับ สังเกตครับเห็นไหมครับ ดินยังบ่ค่อยเป๋เลยครับบักกิเมาเขาก็กดดี ผานเขาบ่ค่อยเป๋ เห็นไหมครับผานจะกินซ้ำกันหรือว่าทั้งหนามยังกินหลายอยู่ เขาก็หมุนแขนขึ้นครับเนี่ย รับเอา ว่ามันจะพอดีกันแล้วครับนี่ จากผานหนึ่งฮอดผานห้านี่กินเนี่ยมันเสมอกัน พอดีเป๊ะนี่ก็โอเคเลยครับ ครับนะ ลองมองหัวนี่เขาจะมาปาดเอาครับเพราะว่าพื้นที่มันไง ครับนะ ครับ วางลงเลยครับหาง วางจำลิบไปลุยตรงอย่างเดียวเลยครับ รถเข้า ว่าเป๋นะครับ เหยียบบ่ถึง 2,000 รอบเลยครับ แล้วแต่ไปเดี๋ยวมันไปคล่องไปหยัง เฮาก็ต้องเหยียบหลาย เซฟน้ำมันไปนำครับ เต็มครับ เหยียบไป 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 โอ้ ไถดีไถง่ายครับผม ผู้หญิงก็ไถได้ เบิ่งกล้องขี้ไถเพิ่นครับ แน่นอนบ่ครับ กล้องขี้ไถเพิ่น แจ๋วครับ แจ๋ว เบิ่งมันไถครับผม ไถไป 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 เดินหน้าไปอีก เออ เออ ไถไป ไถไป โอ้ย เดินหน้าไปพุ่น เดินหน้าไปพุ่น เดินหน้าไป เพิ่นคล้องขี้ไถเพิ่นครับ เพิ่นคล้องขี้ไถเพิ่นไถมา ถอย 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 มาดิ ถอย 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 ตั้งลำดีๆ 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 โอเค มาซะก่อน อย่าฟ้าวยกขึ้น ยกขึ้น ยกหางขึ้น เออ เดินหน้ามาก่อน หน้ามา เดินหน้ามา ให้ล้อหน้ามันตรงคลองได้ไหมเรา วางผานมานี่ วางผาน บ่ต้องเหยียบดอกเบรกกัน เหยียบคาดเขามันก็อยู่แล้ว วาง บัดเดี๋ยว ให้ล้อหน้ามันตรงไปกับคลองนี่เด้อ อย่ามันเป๋เด้อ คลองมันแปลงใดก็ไปจั่งซั่นเด้อ เดี๋ยว ไป เออ ละไป ไป เหยียบไป เหยียบคันเร่งได้ไหมล่ะ ไปเลย ไป เอ้ย เขาแน่บ่เขาแน่ จับเหยียบไปรถ เอ้ย ไปครับ ไป เอ้ย ให้ล้อหน้ามันตรงคลองเด้อ เอ้ย ไถดีไถง่ายครับ ท่านจะตีก็ไถได้ครับผม ให้ล้อหน้ามันตรง เออ เบิ่งครับ คลองขี้ไถเพิ่น ไปเลย ไปเลย ไหนครับ เป็นไหน คลองขี้ไถเพิ่นครับ คลองขี้ไถมันตรงเด้อ ล้อหน้ามันตรง ล้อหน้านะ ไป ไป เหยียบคันเร่งไป เลย เลย ไป เป็นไงครับ ตั้งผานได้หยังได้ ผู้หญิงก็ไถง่ายครับ โอ้ ยกหางขึ้น เดินหน้าไปก่อนหน่อยนึง หักไปทางพุ่น เออ ถอยไปดิ ถอย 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 ให้ล้อหน้ามันอยู่ตรงคลองขี้ไถ ล้อหน้ามันตรงไป เร่งล้อหน้ามันตรงเด้อ วางผานลง วางผานลง ไป ไปดิ เหยียบไปเลย เหยียบไป ได้ครับ เป็นไงครับ ไถได้เด้ เพิ่นไถได้เด้ กล้องก็สะเทือนแน่เด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัยครับผม ถือไปนำ ย่างไปนำก้นนำ เพิ่นหัดไถครับ เพิ่นหัดไถ ไถไกลไป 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 ไถไป ไกลไป ถอยมา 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 ตั้งลำให้มันซื่อคลองมาเนี่ย ถอยให้มันตรงๆ เด้อ ให้มันตรงๆ หักล้อมันตรงๆ มาเนี่ย วางผานลง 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 นั่นละ ไป ไปตามคลองเลย ไปครับ ไป เป็นไง เป็นไง เหยียบนั่นแหละคันเร่ง เออ ก้อนขี้ไถครับ แจ๋ว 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 จัดไป จัดไป อันเหยียบไว้ก่อนคันเร่งเนี่ย เออ คักคักครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เนาะครับเนาะ ในคลิปหน้าก็ต้องพ้อกันใหม่ครับ ผู้หญิงไถได้ ได้ไถดีนะครับเด้อ ตั้งผานเฮ็ดหยังได้แล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ผู้หญิงก็ไถได้ครับผม จั่งใดก็สวัสดีครับ